ซึ่งสาระสำคัญของเรื่องนะคะ กระทรวงกลาโหมนั้นนะคะ มีแผนปรับลดกำลังพลค่ะ นายทหารชั้นนายพลในตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษค่ะ ผู้ทรงคุณวุฒินะคะ และนายทหารปฏิบัติการค่ะ ซึ่งจะลดให้เหลือร้อยละห้าสิบนะคะ ตั้งแต่ปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ถึงพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และต่อมานะคะ ได้มีแผนปฏิรูปค่ะ การบริหารจัดการกำลังพลของกระทรวงกลาโหม โดยกำหนดเป้าหมายการปรับลดกำลังพล ลดลงนะคะ ร้อยละห้าของกำลังพลค่ะ ตั้งแต่ปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ เพื่อให้เกิดความสมดุลนะคะ สัดส่วนกำลังพลในทุกระดับค่ะ และมุ่งสู่การเป็นกองทัพที่กระทัดรัดทันสมัย มีการบริหารการจัดการกำลังพลที่มีประสิทธิภาพค่ะ